รอยเกวียนรอยกรรมนี้ เป็นเรื่องราวผลกรรมของคุณประยงค์ มูลสารศรี อายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสาม บ้านชัยศรี หมู่ที่ สาม ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณประยงค์ได้เล่าเรื่องราวกฎแห่งกรรม ที่ได้ประสบมากับชีวิตของตนเอง ให้กับผู้เขียนฟังว่า ผมเป็นลูกชาวนา ต้องทำนาตามพ่อแม่ปู่ย่าที่เคยทำมา พอหมดฤดูทำนา ก็หางานทำรับจ้างทั่วไป และในตอนเป็นหนุ่มก็ได้ไปฝึกชกมวยกับเพื่อนๆ ที่พอจะฝึกจะสอนชกมวยให้ ก็เลยมีอาชีพชกมวยอีกอาชีพหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานวัดที่เขาจัดให้มีการชกมวย ผมก็จะไปหาคู่ชก เพื่อหาเงิน เที่ยวงานบุญนั้นอยู่เป็นประจำเสมอมา พูดถึงนิสัยใจคอของผม แต่ก่อนนี้เป็นคนนิสัยโมโหง่าย อารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดขี้รำคาญ ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นผมกำลังเป็นหนุ่ม อายุราว สิบแปด ปี จะได้เห็นในปีนั้น หลังจากที่ผมได้ทำนากับน้องสาว จนถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ตีข้าวนวดข้าว จากล้อมลาน จนสำเร็จดีแล้ว ผมก็ได้นำเอาวัวมาเทียมเกวียน เพื่อจะขนข้าวจากลานไปสู่เล้าฉาง ในวันนั้นหลังจากที่ผมขนข้าวขึ้นสู่เกวียน จนเต็มเกวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้นำเอาวัวคู่นั้นมาเทียมเกวียน เพื่อลากเกวียนขนข้าวไปตามเส้นทางเข้าสู่หมู่บ้าน ขณะที่วัวคู่นั้นลากเกวียนมาถึงถนนที่มีทรายมากๆ วัวก็ไม่สามารถลากเกวียนฝ่าถนนที่มีทรายลึกนั้นไปได้ วัวทั้งสองเลยพากันก้มหัว ปลดแอกออกจากคอเอง แล้วก็หันหน้ามาชนกัน พอผมเห็นวัวทำอย่างนั้น ผมนี้โกรธมากเลย จึงจับเอาเชือกของวัวทั้งสองมาผูกไว้ แล้วก็เอาไม้เวียนมาตีกระหน่ำลงไป บนหลังของมันทั้งคู่อย่างสุดแรงของผม พอผมตีมันทีไร มันก็จะส่งเสียงร้องอย่างโหยหวน ในใจผมก็คิดว่ามันร้องเยาะเย้ย ผมจึงตีซ้ำไปอีกตัว ตัวละหลายที คราวนี้ผมเห็นวัวทั้งคู่น้ำตาไหล ผมเลยคิดว่ามันคงจะยอมแล้วแหละ จึงได้หยุดตีมัน ซึ่งหลังของมันจะเจ็บและช้ำมาก จากนั้นก็จับทั้งคู่เอามาเทียมเกวียน คราวนี้พวกมันแทบจะพาเกวียนเหาะไปเลย ผมได้ทำกรรมกับวัวคู่นั้นแล้ว ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องบาปกรรมอะไร ก็เป็นธรรมดาของคนและสัตว์โลกทั่วไป ผู้ที่ฉลาดกว่า ย่อมเอาเปรียบข่มเหงคะเนงร้ายกับผู้ที่โง่เขลากว่า ผมก็คิดว่า วัวหรือควายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากเราเอาเขามาใช้การใช้งาน หากใช้ไม่ได้ดั่งใจเรา การตีการฆ่าย่อมเป็นธรรมดาของคนที่มีอำนาจกว่าสัตว์ โดยที่ผมลืมคิดไปว่า ใจเขาใจเรา มันคงไม่แตกต่างกันเลย เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ออก เขาบอกไม่ได้เท่านั้น ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถัดมาจากปีที่ผมตีวัวมาอีกสองปี รอยเกวียนรอยกรรมหมุนเวียนหมุนวนวิบากกรรมที่ผมเคยทำเอาไว้ มันก็ได้หมุนวนเข้ามาสู่ชีวิตของผมจนได้ ในปีนั้นทางวัดตามชนบทจัดให้มีงานบุญประจำปี และมีการชกมวยการกุศลขึ้นด้วย ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ขึ้นชกมวยเป็นคู่ที่สาม พอขึ้นชกไปได้ยกที่สอง พอระฆังดังขึ้น ผมก็เข้าไปชกกับคู่ต่อสู้ มีอยู่ครั้งหนึ่งในยกนั้น ผมได้เข้าไปกอดรัดคู่ต่อสู้ เพื่อตีเข่า แต่ผมกลับโดนคู่ต่อสู้จับผมทุ่มลงสู่เวทีอย่างแรง ผลปรากฏว่า หลังของผมกระแทกกับพื้นเวทีมวยอย่างแรง ทำให้ผมเจ็บปวด เข้าไปสู่หัวใจ เจ็บปวดเป็นอันมากจนลุกไม่ขึ้น โดนกรรมการนับสิบเป็นอันว่า ผมยอมแพ้อย่างขาวสะอาดเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมรู้สึกเจ็บหลังเรื่อยมา จนมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผมก็ได้แต่งงานกับสาวงามในหมู่บ้านเดียวกัน ในระยะที่ผมแต่งงานกำลังมีความสุขนั่นเอง ก็มีอาการเจ็บปวดที่หลังขึ้นมาทันที เจ็บที่สันหลังดันเข้าไปสู่หน้าอก เจ็บปวดมาก จนกินไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ ป่วยอยู่ที่บ้าน ทุกข์ทรมานถึงสามเดือน ต่อมาผมก็คิดว่า หากรักษาตามมีตามเกิดอยู่ที่บ้าน ผมก็คงจะต้องตายแน่ๆ ผมเลยตัดสินใจให้เมียและญาติพี่น้อง พาไปส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ผมก็กลับมานอนเจ็บ นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลอีกครึ่งเดือน หมอเลยผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออก หมอบอกว่าเลือดมันเข้าไปตกค้างอยู่ในถุงน้ำดี ทำให้เป็นเหตุเจ็บปวดในครั้งนี้ หมอผ่าตัดเอาถุงน้ำดีที่มีเลือดร้ายนั้นออกไป ผมก็รู้สึกสบายขึ้นมาบ้าง ในขณะที่นอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล ผมก็คิดไปถึงกรรมเก่าของตนเองว่า นี่แหละหนอ ผลกรรมของผมที่เคยทำไว้กับวัวในครั้งนั้น ผมต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นเวลาสามเดือน เมื่อหมอเห็นว่าร่างกายของผมหายเป็นปกติแล้ว จึงอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล ผมต้องสูญเสียเงิน ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล เป็นเงินจำนวนมากทีเดียว มันไม่คุ้มกันเลยกับสิ่งที่เรากระทำลงไป สมแล้วที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดว่า โมโหนี้พาตัวตกต่ำ หลังจากที่ผมหายเป็นปกติดีแล้ว ผมก็ได้ไปบวช เพื่อเป็นส่วนบุญกุศลแด่เจ้ากรรมนายเวรของผม ในขณะที่ผมบวชเป็นพระอยู่นั้น ผมก็ได้ฉันอาหารมังสวิรัติวันละหนึ่งเวลา บวชอยู่ ยี่สิบห้า วันแล้วจึงได้สึกออกมา ทุกวันนี้ตรงหลังของผมที่โดนคู่ต่อสู้ทุ่มจนกระดูกหลังหัก ต่อมาเซลล์ที่เนื้อตรงกระดูกหักมันก็จะสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่ มันจะนูนขึ้นมาบนหลังของผม มองดูคล้ายๆหนอกของวัวเลย อย่างไรก็อย่างนั้นแหละ ผมคิดได้ทุกวันนี้ว่า บาปกรรมเวรภัยมีจริง เห็นได้ในชาตินี้เอง